ครับมาทดลองเครื่องรบกวนสัญญาณโทรศัพท์ครับ ไอตัวนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่เปิดเครื่องทำงานเห็นได้ว่าคลื่นโทรศัพท์ยังเต็มอยู่นะครับ แล้วเรามาลองเปิดเครื่องดูครับ คลื่นโทรศัพท์จะหายนะครับแล้วเรามาดูว่า มันจะได้ไกลแค่ไหนครับ เดี๋ยวมาลองที่ระยะ2 เมตรครึ่งครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูว่าคลื่นเป็นไงครับ คลื่นยังหายอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองระยะ สัก5 เมตรครับตามขอบเขต ด้านโน้นตัวเครื่องนะครับด้านนี้โทรศัพท์แล้วเรามาดูว่า ยังหายอยู่เปล่า ครับเห็นได้ว่าคลื่นหายอยู่นะครับผม ก็เป็นไปตามขอบเขตที่ได้วางไว้ตามโปรเจกต์นะครับ ครับ ครับนี่ตัวเครื่องนี่ นู่นตัวเครื่องนี่เครื่องโทรศัพท์ครับเดี๋ยวมาซูมดูใหม่ครับ ครับหายนะครับผม ครับ ก็ขอจบการบันทึกวิดีโอไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ